พี่การ์ดแล้วก็น้องเอิญ
อย่า
หลักๆของเรามาก็จะมีทั้งเรื่องของการฟื้นต้น
อือหือ
ฟื้นต้นเราเริ่มตั้งแต่
เริ่มระยะฟื้นต้นเลย ก็คือเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วแหละ
อ่าเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว เราจะมาเริ่มการฟื้นต้น
มันก็ต้องมีเลยนะต้นโทรมต้นอะไร แล้วก็มีค้างสารสารค้างที่ต้นอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เราก็ต้อง หลักๆก็ต้องมาฟื้นต้นก่อนแล้วก็ล้างสารที่มันตกค้างอยู่อ่าตัวอย่างที่เราแนะนำนี้มีแนะนำมาชุดชุดชุด
ชุดชุด
ฟื้นต้นชุดฟื้นต้นนะคะ วันนี้หลักๆเลยวันนี้ที่เอาแนะนำอยู่ตรงนี้ อันนี้ที่หมุนหมุนอยู่นี่คือชุดฟื้นต้นเนาะใช่ไหมน้องเอิญ
ใช่ค่ะ หลักๆของเราก็จะมีทั้งตัวโอตาตัวแรกเลยก็จะมีตัวนี้ชื่อโอตา
ตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้จะเป็นสาหร่ายค่ะ
อือหือ
สาหร่ายแท้
อือหือ
นำเข้าเองของบริษัทเลย
เดี๋ยว
อัตราใช้ของตัวสาหร่ายก็จะได้ต่อหนึ่งขวดหนึ่งลิตรต่อน้ำหนึ่งพัน
ก็คือในเซตนี้ได้น้ำหนึ่งพันลิตร
ได้น้ำหนึ่งพันลิตรใช่ค่ะ
เดี๋ยว มีตัว
ที่วางที่วางเดี๋ยวเราจะพานี้นะสำหรับตัวแรก
อ่า เห็นอยู่ทำเถอะ
เราปักเราอันนี้เดี๋ยวเราปักหมุดให้ให้ลูกค้าด้วยดีไหมคะ
ไม่ต้องต้องเครื่องหมุน
อ๋ออ๋อเออลืม
ที่เราปรับไปแล้วว่าคือต้นนะคะดูทุกท่าน
ใช่
ก็คือเซตนี้เลยที่เราแนะนำก็จะมีตัว
โอตา
อ่าโอตาตัวนี้จะเป็นอะไรนะคะน้องเอ๋ย
ตัวนี้จะเป็นสาหร่าย
อ่าสาหร่าย
สาหร่ายสูตรเข้มข้นแล้วก็จะมีแมกนีเซียมและ
สังกะสีซิงค์
เข้ามาให้ด้วยสำหรับตัวต่อไปจะเป็นฮิปโป
ตัวนี้เป็นอะไรจ๊ะ
ตัวนี้จะเป็น humic
อือหือ
humic acid สูตรเข้มข้นของทางบริษัทใช่ค่ะจะช่วยในทางของ
พิเศษ ระบบราก
ใช่ระบบรากทำให้ดินร่วนซุย
ก็คือช่วยในเรื่องของคุณภาพดินให้ดินมัน ดินมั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 น
ดินมันร่วนเขาเรียกอะไรร่วนร่วน
มันซุยแหละเออน่ะดินมันถ้าดินมันดี ระบบรากระบบต้นมันก็จะดีตาม
ใช่ค่ะทำให้ระบบรากเดินได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
สามารถกินพืชหาอาหารได้ดีขึ้น
ใช่
สำหรับตัวฮิวโบก็จะฮิปโปก็จะไปช่วยด้วย
อือหือ
แล้วก็สำหรับตัวต่อไปก็คือปุ๋ย
ใช่ค่ะก็คือต้องเป็นอาหารหลักของพืชอีกเช่นกันก็คือตอนนี้จะเป็นตัว สิบห้า เสมอนะคะ เป็นสูตรเสมอสูตร สูตรนี้ก็คือสามารถช่วยเร่งพวกใบเขียวแตกแตกใบแตกใบอ่อนให้กับพืชแล้วก็จริงๆก็ลืมไปแนะนำตัวเออนี่แหละ ให้ใบเขียวใบเข้มนี่แหละค่ะ ช่วยให้พืชแบบเหมือนแตกใบอ่อนได้ดีขึ้น อ่า แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นตัวซีโม่หนึ่งร้อยตัวนี้จะเป็นอะมิโนโปรตีนจากปลาทะเลอ่ามาตรงจากทะเลเลยตัวนี้ อืมจะช่วยในการฟื้นต้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ แล้วก็เนี่ยนิกา
ในช่วงฟื้นต้นคนเราก็เหมือนพี่ๆทุกคนก็จะฉีดไปพวกทั้งยาแมลงยาเชื้อราในการล้างต้นไปด้วยเลยตัวนี้สำหรับของทางร้านก็จะแนะนำเป็นตัวโบเก้
โบเก้ตัวนี้คืออะไรนะโบเก้เนี่ย
ตัวนี้โบเก้คืออนุยา
อ่ะ โอเคตอนนี้มันเป็นอะบาเมกตินนะครับนี่เออตอนนี้เป็นอะบา ไม่ไม่มันก็มีผิดพลาดบ้างหลายตัว
ตื่นเต้นมันตื่นเต้น
เขินกล้องไงตกใจ มีกล้องหลายตัวเกินไป
ไลฟ์ครั้งแรกไลฟ์ครั้งแรกใช่สำหรับตัวโบเก้ของเราก็จะเป็น
อือ
อะบาแมกตินสูตรพิเศษ
อย่า
ใช่ค่ะเข้มข้นพิเศษจะอยู่เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง
ตัวนี้ช่วยอะไรนะเอิญ
ตัวนี้จะได้ทั้งป้องกันกำจัดพวกเพลี้ยไฟ
ยุงระบาด
ใช่ค่ะพวกเพลี้ยไฟพวกเพลี้ยไก่แจ้
อ่าเป็นจักจั่นอะไรอย่างนี้
เป็นต้นเพลี้ยในการฉีด ในการฉีดอ่าล้าง
ล้างสารล้างต้นใช่ค่ะเพราะมันจะมีการตกค้างแน่นอน ไม่มีคำว่าไม่มีเนาะเพราะว่ามันต้องตกค้างอยู่แล้วใช่ เซตนี้ช่วยได้ค่ะ ก็คือชุด ฟื้นต้นทุเรียนนั่นเอง ก็แนะนำจะให้บวกกับตัวนี้นะคะจริงๆตัวนี้ใช้บวกกับทุกช่วงของการฉีดเลยเพราะว่าจะเป็นตัวปรับสภาพน้ำแล้วก็จับใบนะคะคุณลูกค้า จะช่วยให้แบบเหมือนสภาพน้ำมันเหมาะสำหรับการ ฉีดเหมาะในการใช้อ่ะ
อ่า เหมาะคือจะเหมาะในการที่เขาเรียกอะไรเหมือนมีพลังงานมีโปรตีนในการไปฟื้นต้นทำให้ต้นสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้น
ใช่
ใช่สำหรับชุดฟื้นต้นของเราหลักเลยก็จะมีหนึ่งตัวโอตาก็คือตัวสาหร่ายช่วยในการให้พลังงานแล้วก็ให้โปรตีนกับพืช
ใช่ค่ะ
สองคือ เป็นตัวฮิวกิโปค่ะตัวนี้จะเป็น humic acid ก็คือจะไปช่วยในการระบบระบบบำรุงรากให้รากแตกแตกรากได้ดีขึ้นแล้วก็สำหรับตัวที่สาม
เป็นซีโม่หนึ่งร้อยนะคะตัวนี้จะเป็นอะมิโนปลาช่วยในการแตกใบอ่อนฟื้นต้นสร้างโปรตีนเหมือนกันไปบวกกันแล้วก็อีกตัวนึง
ก็คือ
เป็นอาหารหลักของพืชก็คือเป็นสูตรปุ๋ยน้ำสิบห้าเสมอตัวนี้จะช่วยในการแตกใบอ่อน อือหือ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว
โบเก้
ก็คือสามารถใช้ฉีดในช่วงฟื้นต้นได้เลย
จะช่วยในหลายอย่างเนาะ
ใช่
เป็นบอ
ช่วยในหลายอย่าง
ช่วยในการเหมือนฆ่าพวก
ได้
ป้องกันเพลี้ย
เพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้
ตระกูลเพลี้ยนั่นแหละ
ใช่ค่ะในตระกูลเพลี้ยได้เลยสามารถฉีดได้
ใช่แล้วก็อย่าลืมบวกตัว ปรับสภาพน้ำจับใบไปด้วยนะครับ ในทุกๆช่วง
ค่ะ
อ่ะชุดนี้ถ้าใครสนใจกดในตะกร้าได้เลยค่ะ เราปักไว้ให้คุณแล้วอยู่ในตะกร้าที่